สำหรับวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมาสอนหาเงินฟรีนะครับด้วยการที่เราจะมาเล่นแอปพลิเคชันนะครับในการหาเงินฟรีสามารถที่เล่นได้ในระบบปฏิบัติการของ iOS และก็ Android ครับวันนี้ผมก็สามารถที่จะทำเงินได้นะ1วันอยู่ที่600 บาทนะครับผมนะก็ใครสนใจหาเงินฟรีแบบนี้นะครับก็ไปรับชมคลิปนี้กันเลยนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องของ ANC Studio นะครับก็สามารถที่จะมากดติดตามได้นะครับผมนะโดยการที่กดติดตามแล้วก็อย่าลืมนะครับกดปุ่มกระดิ่งแล้วก็รับการแจ้งเตือนทั้งหมดแบบนี้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆเมื่อผมลงคลิปนั่นเองนะครับสำหรับคนที่สนใจหาเงินออนไลน์แอปหาเงินฟรีพวกนี้ครับก็สามารถที่จะมากดติดตามช่องของ ANC Studio ได้เลยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ ANC Studio กันด้วยนะครับวันนี้ผมก็มีบิลการชำระเงินเข้ามา3บิลด้วยกันเนาะบิลละ200 บาทเนาะก็รวมเป็นทั้งหมด600 บาทด้วยกันนะครับผมนะก็สามารถที่เล่นได้ในระบบปฏิบัติการของ iOS และก็ Android นะครับผมนะแอปพลิเคชันนี้เล่นฟรีไม่ต้องลงทุนนะครับจ่ายเงินจริงจ่ายมาตลอด1ปีเต็มนะครับผมนะก็ใครสนใจหาเงินฟรีแบบนี้นะผมวันนี้ผมก็มีการอัปเดตด้วยนะครับในส่วนของแอปพลิเคชันมีกิจกรรมใหม่ด้วยทุกคนเนาะเงินรางวัลสูงสุดอยู่ที่ประมาณ600กว่าบาทนะครับผมนะก็ถ้าใครอยากรู้แล้วว่ามันคือแอปอะไรก็ไปรับชมกันเลยนะครับก็ฝากกดไลค์คนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปกันด้วยนะครับขอบคุณครับ และนี่ก็คือเป็นบิลการชำระเงินที่ผมได้รับเข้ามานะครับเมื่อวันที่ 20 มกราคมนะครับ 2021 นะครับอันนี้ก็1บิลนะครับแล้วก็ข้างล่างนี้ก็มีอีก2บิลนะครับอันนี้ก็บิลที่2นะครับ200 บาทเหมือนกันเนาะแล้วก็บิลสุดท้ายก็200 บาทเหมือนกันนะครับก็รวมเป็นทั้งหมด600 บาทนั่นเองนะครับผมนะก็เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของบัญชีของ PayPal กันนะครับว่าเงินเข้ามาตรงกันหรือเปล่านะครับในส่วนของ3บิลนี้นะครับ นี่ก็คือนะครับผมก็เปิดในส่วนของบัญชี PayPal ของผมนะครับแล้วก็วันนี้วันที่ 20 มกราคมนะครับคุณก็จะเห็นว่าวันที่ 20 มกราคมนะครับแล้วก็ได้มีบิล3บิลด้วยกันเนาะบิลนี้บิลนี้เอ้าเดี๋ยวก่อนบิลนี้นะครับแล้วก็บิลนี้แล้วก็บิลนี้นะผมนะทั้งหมดด้วยกัน3บิลด้วยกันเนาะก็ได้รับมาทั้งหมด180 บาท.20 สตางค์เพราะว่ามันมีค่าธรรมเนียมอยู่ที่20 บาทด้วยกันนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูรายละเอียดนะครับผมนะนี่เลยทุกคนเนาะเงินเข้ามาจริงๆก็คือ200 บาทแล้วก็มีค่าธรรมเนียมอยู่ที่ 19.80 บาทหรือคิดเป็นก็คือ20 บาทนั่นเองนะครับก็รวมทั้งหมดก็คือ600 บาทนั่นเองแล้วก็มีค่าธรรมเนียมอยู่ที่60 บาทก็รวมเป็นทั้งหมดที่ได้รับมาเบ็ดเสร็จอยู่ที่540 บาทนั่นเองนะครับผมนะซึ่งแอปในวันนี้มีชื่อว่า cashzine นั่นเองนะครับ ก็เป็นแอปพลิเคชันในการที่เราจะหาเงินด้วยการอ่านข่าว ดูวิดีโอ โหลดแอป หรือไปทำแบบสอบถาม หรือเราจะ ทำในส่วนของการหมุน spin นะครับ ก็ได้เช่นกันเนาะแล้วก็ช่วงหลังๆนี้นะครับ ก็ปีใหม่หลังจากปี 2021 นะต้นปีมาก็มีกิจกรรมเข้ามานะครับ ตอนนี้ก็ 2 กิจกรรมแล้วนะครับ ก็คือเป็นกิจกรรมอะไรก็เดี๋ยวเราไปเปิดในส่วนของแอปกันเลยนะครับ อันนี้เลยทุกคนนะเป็นกิจกรรมใหม่ที่เข้ามาในวันนี้นะครับ มัน เข้ามาเมื่อวันที่ 19 เมื่อวานอีกนะวันนี้วันที่ 20 นะครับ ก็คือกิจกรรมรางวัลเงินสดกิจกรรม 2,095 บาทเนาะรางวัลเงินสดรวมก็คือ 2,095 บาทเนาะซึ่งรางวัลนี้จะได้รับแค่ 10 คนเท่านั้นเองเนาะคนที่ 1 นะจะได้รับไป 670 บาทนะครับ คนที่ 2 ก็รับไปเลย 630 บาท คนที่ 3 รับไป 270 บาท คนที่ 4 ถึงอันดับที่ 10 นะครับ จะได้รับไปคนละ 75 บาทเนาะเดี๋ยวเราเข้าไปดูในส่วนของรายละเอียดกิจกรรมนะครับ รายละเอียดกิจกรรมนี้ก็คือนะเป็นในส่วนของเหมือนกับกิจกรรมช่วงแรกเลยที่ผมได้อันดับ1นะครับ ก็คือเป็นกิจกรรมในส่วนของการเชิญเพื่อนนั่นเองนะครับเห็นไหมทุกคนอันนี้เลยเนาะเดี๋ยวผมจะเปิดเข้าไปเลยนะกิจกรรมนะครับ อันนี้เลยเนาะกิจกรรมใหม่เนาะก็คนอันดับ1ตอนนี้นะครับ ก็คือเขาแนะนำไปอยู่ที่ 1,900 คนโอ้โหโคตรเยอะเลยทุกคนเนาะอันดับ2ก็แนะนำไปอยู่ที่ 100 คน อันดับ3ก็คือผมเองนะแนะนำไปอยู่ที่ 83 คนนะครับ ในส่วนกิจกรรมนี้นะผมนะก็เหลือเวลาอีกประมาณ 13 วันด้วยกันนะครับ ก็เห็นตรงนี้เลยนะ 13 วันอีก 5 ชั่วโมงแล้วก็ 46 นาทีนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่อันดับ 3 นะครับก็เชิญเพื่อนมานะครับผมนะ ก็เราต้องเชิญเพื่อนนั่นเองเนาะก็เดี๋ยวเราไปอ่านกฎกันนะครับ มันจะมีกฎตรงนี้เลยเนาะ อันดับ 1 ก็อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้เลยนะครับ แล้วก็ระยะเวลานะผมตั้งแต่วันที่ 19 มกราคม 2021 จนถึงวันที่ 2 กุมภาพันธ์นะครับ 2021 จนถึงเวลา 5 ทุ่มนั่นเองนะครับในส่วนนี้เนาะโอเค ก็ อันนี้คือการส่งโบนัส อันนี้คือเขาจะส่งมาในส่วนของบัญชี Paypal นั่นเองนะครับ ถ้าเรา ได้รับรางวัลเดี๋ยวเขาจะส่งรายละเอียดทางอีเมลมาเนาะเพราะว่าครั้งแรกที่ผมได้รับมาเขาก็ส่งอีเมลมาแล้วก็ผมก็ต้องติดต่อเขานั่นเองนะครับโอเค ก็อันนี้คือเป็นกิจกรรมนะที่ผมจะมาอัปเดตก็ประมาณนี้เนาะก็เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของการที่เราจะทำเงินในส่วนของแอปนี้มันมีอะไรบ้างเนาะก็มาที่เมนูฉันนะครับสำหรับคนที่เพิ่งเล่นแอปนี้ใหม่นะครับผมแนะนำให้เรานั้นสมัครผ่านFacebook นะครับหลังจากที่เราสมัครผ่าน Facebook เสร็จนะเราก็ไปยืนยันบัญชีของเราด้วยนั่นเองเนาะด้วยการผูกบัญชีกับ อีเมลแล้วก็ผูกบัญชีกับเบอร์โทรศัพท์ของเราด้วยนั่นเองนะครับโอเคจากนั้นก็อย่าลืมนะมาใส่รหัสเชิญเพื่อนตรงนี้ได้เลยนะครับก็ถ้ามีของเพื่อนก็ใส่ของเพื่อนไปเนาะแต่ว่าถ้าจะอุดหนุนช่อง ANC Studio ก็ใส่รหัส 7699นะครับเพื่อที่จะมาลุ้นกิจกรรมนะครับผมแล้วก็เราก็จะมาแจกเงินรางวัลกันต่อนะครับในส่วนของอั่งเปานะครับผมโอเคก็วิธีการ ที่เราจะหาเงินจากแอปนี้เนาะตรงนี้มันเป็นหน้าของแดชบอร์ดนะครับก็เป็นหน้าสรุป คะแนนของเราเนาะก็คะแนนของผมตรงนี้ก็วันนี้ผมก็ทำได้อยู่ที่ 694,785 คะแนนนะครับ แล้วก็คะแนนทั้งหมดที่ผมทำได้ก็180 ล้านคะแนนนะครับแล้วก็ตอนนี้มีคงเหลืออยู่ที่38 ล้านคะแนนนะครับผมนะคะแนนนะครับถ้าคุณใส่รหัสเชิญเพื่อนคุณจะได้รับไป800ไม่ใช่ 8,000 คะแนนซึ่ง 2,500 คะแนนจะเท่ากับ 1 บาทเนาะ 5,000 คะแนนก็เท่ากับ 2 บาทแล้วก็ 8,000 คะแนนก็ประมาณ 3 บาทด้วยกันนั่นเองนะครับผมโอเควิธีการที่เราจะหาคะแนนก็วิธีแรกก็มาที่หน้าหลักตรงนี้นะครับในส่วนของหน้าหลักก็จะมีข่าวมากมายเลยทีเดียวเนาะเราก็มาอ่านข่าวเลือกข่าวใดข่าวหนึ่งเนาะเป็นข่าวท้องถิ่นข่าวการเงินข่าวบันเทิงนะครับหรือข่าวท่องเที่ยวเนาะแล้วก็กดไป1ครั้งนะสมมติว่าผมกดข่าวนี้ใช่ไหมแล้วก็มันก็จะมีนะในส่วนของตรงนี้ที่เป็นวงกลมข้างล่างซ้ายมือนะครับมันก็จะมีบวก30นะถ้าเราดูข่าวแล้วก็เราเลื่อนแบบนี้มันจะมีขอบที่เป็นสีส้มนะครับก็ให้มันหมุนจนครบ1รอบเราถึงจะได้รับคะแนนอยู่ที่30คะแนนนั่นเองนะครับซึ่งคะแนนที่เราได้รับมาตรงนี้เราก็จะนำไปแลกเป็นเงินนั่นเองนะครับเงินก็คือเป็นเงินที่เราจะแลกไปเข้าสู่บัญชี Paypal หรือแลกเข้าสู่บัญชีในส่วนของเบอร์โทรศัพท์มือถือของเราเป็นค่าเน็ตนั่นเองนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูครั้งแรกเลยนะว่ามันจะได้รับคะแนนแล้วมันจะขึ้นยังไงนั่นเองนะครับก็รอสักครู่หนึ่งนะมันก็ใกล้เต็มแล้วทุกคนนะ ก็เราก็เลื่อนแบบนี้แหละทุกคนเนาะใครที่ต้องการที่เราจะอ่านข่าวก็อ่านเต็มๆได้นะครับก็คือกดดูต้นฉบับได้เลยเนาะแต่เมื่อกี้มันขึ้นให้เรา ตรงนี้เห็นไหมทุกคนขึ้นแล้วทุกคน30 บาทไม่ใช่30 คะแนนทุกคนขออภัยเนาะ เมื่อเราได้คะแนนมาแล้วนะครับเราก็ไปหาคะแนนอย่างอื่นได้ด้วยก็มาที่คำว่าชวนเพื่อนนะครับตรงนี้แล้วก็มาที่คำว่าข้อเสนอนะครับ ตรงนี้เลยนะข้อเสนอนะครับ ตรงนี้เลยมันจะมีการเช็คอินรายวันนะครับ ตรงนี้เนาะการเช็คอินก็จะมี1วัน2วัน3วัน4วัน5วัน6วัน7วันนะครับวันแรกก็รับไปเลย50คะแนนนะวันที่2ก็100คะแนนตามไปด้วยก็ตามลำดับที่เขาเขียนเลยนะครับ และถ้าเราต้องการคะแนนฟรีอีก100คะแนนก็มากดที่มุมขวามือนะข้างบนนะมุมสุดนะมุมขวามือบนนะครับก็จะมีบวก100คะแนนตรงนี้เรากดไปก็คือมันจะมีวิดีโอโฆษณาให้เราดูนะเราต้องดูโฆษณาให้จบเราถึงจะได้รับ100คะแนนด้วยกันนะครับแล้วก็ต่อไปนะครับก็คือเป็นภารกิจของการชวนเพื่อนเราก็มาที่คำว่าชวนเพื่อนแล้วก็คลิก ที่นี่เพื่อเชิญนะครับแล้วก็ ส่งให้เพื่อนไปนั่นเองเนาะคัดลอกข้อความไปแล้วก็ให้เพื่อนดาวน์โหลดนะตามลิงก์ของเรานะครับเราก็จะได้รับคะแนนอยู่ที่ 30,000 คะแนนเต็มๆแต่ว่าเขาจะแบ่งจ่ายอยู่ที่งวดละนะครับผมก็คือ3งวดด้วยกันเนาะงวดแรกก็คือ 7,500 คะแนนงวดที่2คือ 10,000 คะแนนแล้วก็งวดที่3ก็คือ 12,500 คะแนนด้วยกันนะครับอันนี้คือผมไปอย่างเร็วเลยเนาะสำหรับใครที่ต้องการให้ผมรีวิวช้าๆเดี๋ยวผมจะทำใหม่ในส่วน EP ต่อไปแล้วกันนะครับโอเคก็ ในส่วนของคะแนนต่อไปคือคะแนนของโบนัสในวันนี้นะครับตรงนี้เลยเนาะก็จะมีคะแนนมากมายเลยนะครับโบนัสจำกัดเวลาคือเป็นการที่เราไป เขาเรียกว่าเป็นการเดี๋ยวผมกดไปแล้วกันเนาะอันนี้คือโบนัสจำกัดเวลาคือโบนัสในส่วนของกิจกรรมที่มีมาใหม่นั่นเองเนาะแต่ว่าถ้าเป็น โบนัสประจำวันก็จะมีการลองเล่นแอปเกมใหม่ก็คือเป็นการดาวน์โหลดแอปมาใหม่ไม่ว่าจะเป็นแอปเกมนะครับเพื่อที่เราจะมาเล่นนะครับแล้วก็จะมีรางวัลสูงสุดอยู่ที่ 500,000 คะแนนหรือเท่ากับ400 บาทนั่นเองนะครับ ต่อมาไม่ใช่400 บาทนั่นคือ200 บาทนั่นเองนะครับผมนะก็ ต่อมาก็คือเป็นในส่วนของการ spin นะ spin to win lucky draw นะในส่วนนี้ผมกดคำว่าได้รับนะครับ spin ก็คือเป็นการหมุน spin ที่ผมบอกข้างต้นนะครับมันจะมีคะแนนให้เราด้วยนั่นเองนะในส่วนของ Lucky Spin นั่นเองนะครับเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับผม โอเคครับผมนะมันก็จะเข้ามาเป็นแบบนี้นะครับมันก็บอกว่าน่าปิดรอบตอนอีก1ชั่วโมง40นาทีตอนนี้ผมก็มีจำนวนครั้งที่เหลืออยู่ที่10ครั้งด้วยกันเนาะเราสามารถที่จะหมุน spin โดยกดคำว่า go ด้วยนะเราจะมีเงินรางวัลอยู่ที่50เหรียญแล้วก็100เหรียญแล้วก็ 2,000 เหรียญด้วยกันนะครับผมกดคำว่า go ไปมันก็จะหมุนไปเตี้ยวเตี้ยวเตี้ยวแบบนี้นะครับแล้วก็เราก็มาลุ้นกันว่าเราจะได้รับไปกี่คะแนนถ้าเป็นแบบนี้คือมันจะขึ้นโฆษณาหรือเปล่านะนี่เลยทุกคนนะเราจะได้รับเหรียญนะครับเพิ่มขึ้นเป็น2เท่าเมื่อเราดูวิดีโอจนจบนะผมขอทำกิจกรรมต่อนะเดี๋ยวมันจะเสียเวลาไปแล้วมันจะทำให้คลิปยาวไปนั่นเองนะคลิปนี้ผมกะว่าประมาณ 10 ถึง 8 ไอ้8 ถึง 10 นาทีก็แล้วกันเนาะความยาวนะครับโอเคผมก็ได้รับไปอีก50เหรียญนะครับผมนะก็กดไปจนครบ10รอบนะเราก็จะได้รับเงินตามที่เรา โชคดีไปนั่นเองนะครับอันนี้ก็เหมือนเดิมเลยทุกคนเนาะมันขึ้นโฆษณาไปเนาะโอเคครับผมนะผมก็ดูโฆษณาจบนะแล้วก็ออกไปเลยเนาะวิธีการถอนเงินเมื่อเราได้รับเหรียญเข้ามานะครับเราก็กดคำว่าถอนเงินตรงนี้เลยนะครับแล้วก็เราก็รอสักครู่หนึ่งนะ ก็จะมีการถอนเงินอยู่ที่2รายการด้วยกันคือรายการของบัญชี Paypal กับรายการค่าโทรศัพท์นะครับค่าโทรศัพท์ก็คือถอนเงินขั้นต่ำอยู่ที่500บาทแล้วก็สูงสุดอยู่ที่ 1,000 บาทเนาะถอนเงินขั้นต่ำ500บาทต้องใช้คะแนนอยู่ที่ 1,250,000 คะแนนในส่วนของการถอนเงิน 1,000 บาทต้องใช้คะแนนอยู่ที่ 2,500,000 คะแนนด้วยกันเนาะผมแนะนำให้เราถอนเงินอยู่ที่ Paypal นะครับเพราะว่าการถอนเงิน Paypal ก็แค่ขั้นต่ำอยู่ที่ 250,000 คะแนนหรือเท่ากับ100บาทนะครับหรือเราจะถอนเงินเข้าสู่ Paypal เหมือนกันคือ200บาทก็คือต้องใช้ คะแนนอยู่ที่ 500,000 คะแนนนะครับจะเท่ากับ200 บาทนะแล้วก็กดที่200 บาทตรงนี้มันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับเราก็รอสักครู่หนึ่งนะแล้วก็ให้เรากดคำว่าเห็นด้วยนั่นเองนะครับกดเข้าไปเลยเนาะพอเรากดเข้าไปปั้งนะมันก็จะมีในส่วนของตรงนี้นะเราก็ไปผูกบัญชี PayPal ของเรากับแอปนั่นเองเนาะแล้วก็กดคำว่าข้อตกลงตรงนี้นะครับแล้วก็กดคำว่าแลกนั่นเองนะซึ่งตอนนี้ผมก็ได้ทำการแลกไปแล้วนะมันก็เลยไม่สามารถจะแลกได้เนาะในส่วนแอปนี้นะสามารถจะแลกได้แค่วันละครั้งนั่นเองนะครับผมนะโอเค ก็จบไปแล้วนะครับผมในส่วนนี้เนาะโอเคผมลืมเลยทุกคนนะเดี๋ยวจะให้ดูนะในส่วนของประวัติการถอนเงินนั่นเองนะผมก็กดที่คำว่าการแลกของฉันนะครับมันก็จะมีในส่วนของประวัติการถอนเงินของผมเนาะผมก็ถอนเงินไปนะหลายรายการมากเลยทุกคนเนาะ อันไหนที่เป็นการชำระเงินเสร็จสมบูรณ์หมายถึงว่าเงินเข้ามาแล้วนั่นเองนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นของ PayPal เนาะเพราะว่าหลังๆคือสามารถถอนเงินเข้าสู่บัญชี PayPal นั่นเองนะครับผมนะ ในส่วนนี้คือถ้าเป็น400 บาทอันนี้ก็คือเป็นการถอนเงินเข้าสู่บัญชีธนาคารนะครับผมนะเมื่อวันที่11นะครับเมื่อวันที่12เดือน11นั่นเองนะครับผมนะโอเคก็ตอนนี้ผมก็มียอดนะครับที่ยังไม่ได้รับการชำระอยู่ที่ประมาณ3ยอดด้วยกันนะครับผมนะก็คือ200 200 200แล้วคือทั้งหมด600 บาทนั่นเองนะครับโอเคก็สำหรับวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับก็ฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe ถ้าใครมีคำถามอะไรก็ฝากกด คอมเมนต์นะใต้คลิปวิดีโอนี้ด้วยแล้วกันนะเมื่อกี้สะอึ้งเมื่อกี้นึกอยู่ว่าผมจะพูดอะไรไปเมื่อกี้ <laughs> โอเคถ้าใครมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับผมนะก็สำหรับวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับขอบคุณครับที่รับชมนะครับ